นี่คือนกกางเขนนะคะ นกกางเขนจะต่างจากนกอีแพด ตรงที่มีแถบตรงปีกสีขาว นกอีแพดจะไม่มีแถบตรงปีกสีขาว ปกติเขาจะอยู่ไม่นิ่ง วันนี้ทำไมอยู่ให้ถ่าย แต่ก็คล้ายๆกันกับนกอีแพดนะคะ เขาจะมี หางกระดกแต่ว่าหางเขาจะไม่แผ่ จะไม่แผ่เหมือนนกอีแพด นกอีแพดจะหางเหมือนพัด ไปแล้วนะคะ